เดิน
ไป
หวัดดีพี่น้อง
เออ
มื้อนี้มาตะตากเขาเอาไปตากวัดฝนห้ำอยู่นี่ก็เลยสิบัดนี้สิไปหากินสิไปก้นนิปมเมืองใดบ่ได้มาเบิ่งพี่น้อง
เสียมเจ้าก็เป็นตะเข่าเนาะแม่
ไปก้นนิปมมาปนเลย
มาทางมาเร็วเร็วเร็ว
คือบ่ปล่อยบักเขามานำ
โอ้ยข้านลัด
เอาหมูนั่นมามากินเลย
มื้อนี้งัวคือนอน
กินอิ่มหมูหัวกระมาของบ่ายสาม
อยู่นั่นแหละ
ลาบนาคอยเฮ็ดเป็นบ่ละมีหมด บ่มีผู้ใดเป็นมันจะได้เท่า นี่เจ้าก็เตรียมเลย้
โอ อิ่ม ในหู ใน ในหูอีพรม
หูดัง หูดังคุณ ง่ายบ่ นี่ก็จะพอ มีโปมมันจ้าไปปนเลย โอ้ยเสียมกับบ่เขาพี่น้องเอ้ย เสียม
เอาเจ้ายืนก้นมันสิได้ติแม่มันก็ต้องนั่งก้น
เอามันบ่ทันเห็นหู ไปใส่บุ
จะถาก้นก็บ่เป็นตาได้
โอ้ย ปนโปมก่อนพี่น้องไปปน มาเลี้ยง กระเทียได้ปนเลี้ยง บ่ได้ก็สิไปกินหยัง
โน่นน่ะดิน่ะดิแม่ เพิ่นก็อยู่เลิกแท้
ไปบ่นกกู
<laughs>
ไปกินบ่นกกู
ผมอยากกินแกงใต้น้องไม่สมแม่แม่แม่
ท้องบ่เป็นคนทา ไปทำงา
โอ้ยยังได้แล้วบ่
น
แกงใส่น้องไม่สมแม่ปื๊ด
โอ้ยบ่พอดอก
ก็เลิกแท้
บ่เอาดอกนี่
<laughs> เอา
ชีวิต
มี
คนบ่ถึง
โอ้ เจ้าสิได้
โอ้ จะตากเขากับเมีย คุณก็งัวนี่ก็งัว ทำมาหากินแบบใดล่ะพี่น้อง
เอาที่ได้กินดู
บ่
เอาไปต้มใส่น้องไม่สมแม่กินต้มใส่น้องไม่สม
เออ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 คอกะเข็นพอคอไปกวดเขา แยกไปทางนี้ก็บ่ได้
เร็วๆแม่เอาใส่จักสิบกว่าตัวก็ได้
อืม ไปพุ่นไป
ไปยัง มานี่เร็ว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  เร็ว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 
ไปทางนี้ก่อน พุ่น
หอยผู้ใดคนน่ะนะ
พุ่น
เอาเจ้าได้ตะหึง
พุ่นไปไว้แมวไปขวนหมด
โอ้ย
โอ้ย เอฟซี อัน ทางนี้นอกคือบ่เบิ่งมีท้องนี่วะ ทำไมตุนมีท้องนี่บ่เอฟซี
ทีนี้ว่ามันขวยมันดูดิแม่
มาคนมึงบ่
ฮะ
เรียนกัน
มีแม่แม่พูดอะสามอันพูดอะ นางนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่านางก้นมันก็สิได้ดู
พี่น้องเมืองเสียม เงินสิซื้อเสียมก็บ่มี
อ่ะโชว์ดู
นี่หนึ่ง
<laughs>
ไปสิทาง
อุ้ยมันตื่นเนาะแม่เนาะ มองเลี้ยงสิละ
โอ้ย คือไงเจ็บวะ
ผมมีในแอมไอ้ต้มไอ้ใส่น้ำไม่สมแม่แต่แซ่บ
งูเสียช่วยพี่น้อง บ่ได้ช่วยโอ้
พี่แม่สองหัว แม่เนี่ยสองหัวเนี่ย
งูนี่ล่ะมันสิเลิก มึงเสียมพี่น้อง มันสิซื้อเสียมก็บ่มีเลยเบิ่ง อยากใกล้ให้คุณมันกินข้าวเลย นั่น ได้อีกแล้วพี่น้อง
นั่นเห็นบ่ขันมันตื่นน่ะ
หนึ่ง
แม่นเป็นสัตว์สงวนบ่อีปม
สอง บ่
ฮะ
เอาจักตัว มึงเสียมพี่น้อง
เฮ้ยมันคือตื่นแต่แม่กวนน้ำมันเนี่ย ตื่นดิ
โอ้เขาจะว่าเป็นอีหยัง
ฮอดแล้วติ
อืม
ระวังขี้เข็บเด้อ
เออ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  มือกระบาด โอ้
อีปมสามตัว เอา ควายมึงหนึ่งได้แล้ว หิวกระต้าให้กอคุกก่อน
ออกมันก็บ่ได้
เพื่อ เสียนบันไดบันไดยืนก้นอีปม เพื่อ
เห็นคนนะพี่น้องมึงเสียมดูนั่น
เสียนคืออีหลี ได้ทั้งหมดแล้วติแม่ นั่น ปั๊บได้เลย
นั่น
นี่แน่ ไหนได้ไป ได้กับครูแม่
แห้งสิบืนสิสู่กะบ่มีเบิ่งเสียมดูเนี่ย
ได้ห้าตัวแล้ว สมีแล้วจะพอกินเสียมนั่งสิล่ะ
สิมุมปีนี้นี่
บ่ล่ะ
เจ้านาต้องสู้ สู้ อย่าทวงสู้ตาย เสร็จละนึกก็เสร็จละ ต้องเสียเลยพี่น้อง มึงเสียมนู่น
มันสั่นล่ะ
โอ้หักนี่ก็ รับบ่ขาด
เขาล่มมันบ่มีเลยเนี่ย เขาล่มมันแล้ว แป้นเอิดเติด
โอ้พอละกบ
อืม
พอละวะ
ผัวจังไดได้หาตัวหนึงอ่ะ สิไปเกี่ยงใส่น้องไม่สมได้จังได อืม
เอามันคือข่มเหงกูแท้
<laughs> บ่ได้ข่มเหงมันหาตัวหนึง
มันคือข่มเหงเนี่ย
เอาจักสิบตัว
พี่น้องเอ้ยเคยมีบ่
เอาจักสิบตัว
ต้องมาหักลูกพี่น้องเอ้ยว่าสิบก็ได้สิบ ยามมันบอกบ่มวนแหม
ทาง สามมานี่เร็ว
แต่ว่าก็หักเขาได้เนาะพี่น้องเนาะ หักลูกเนาะ
สาม
พี่น้องคือข่อยบ่ เอาบ่จิกไก่เดียน
<laughs>
แกงใส่น้องไม่สมบ่นี่ เงี้ยนสุย่างเป็น
ปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เด้
ห้าเดือน
เฮ็ดตะน้อง
โอ้ยบ่ถึงดอก พอละปะ ว่าสิก้นไปแกงบัดนี้คือสิได้ป่น รอติดตามนะจ้าเสี่ยวไปป่นใส่บักพริกหลายๆเป็นยังไงก็จังค่อยเบิ่งกันต่อไปสวัสดีค่ะ ใหญ่แล้ว